ว้าว Good morning ทุกคน วันนี้นะครับเป็นวันฤกษ์งามยามดีของเรานะครับ ไปทดสอบกับลูกค้านะครับ ยู เอฟ โอ ยี่สิบเก้า กับเครื่อง สองร้อยสอง ตัวที่เราไปทดสอบคราวที่แล้ว ที่ทำความเร็วได้ถึง ห้าสิบเอ็ด น็อต แต่รอบนี้เนี่ยลงตัวแน่นอนไปกับลูกค้าแล้วเดี๋ยวผมพาสมาชิกออกไปเที่ยวทะเลประจวบกัน เมื่อ สองสาม วันที่แล้วคลื่นแรงมากเลยทุกคน เดี๋ยวผมไปสู้กับคลื่นกันดีกว่า นี่นะครับ เมื่อวานเนี่ยมีพี่ๆมาที่อู่นะครับ แล้วก็ถามว่าทำไมเทิดถึงต้องจาก ยี่สิบเจ็ด เป็น ยี่สิบเก้า คือผมว่ามันเท่ดีที่อ่างข้างหลังมันยาวไปอีกประมาณ สี่สิบ เซนนะนะฮะ มันก็เลยได้มีความยาวเพิ่มขึ้น ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นสีเทาลัมโบนะฮะ เดี๋ยวผมจะลากไปกับน้องอีกคนหนึ่งชื่อน้องแว เป็นพม่า เดี๋ยวเราไปเรียนภาษาพม่ากัน แล้วเดี๋ยวผมจะลากไปเติมน้ำมันก่อน แล้วก็ไปลงน้ำ ตอนนี้น้ำกำลังลงนะฮะ โอ้ลำนี้เนี่ยกริปเลย กริปเลย ไปไปดูกัน ตามสูตรเลยนะครับ ก็ต้องมาแวะเติมน้ำมันนะฮะ แน่นอน พี ที อีกแน่นอนเลยฮะ ของซีแมนเรานี่ก็สนับสนุนโดย พี ที นะครับ เปล่าเราสนับสนุน พี ที นะฮะ วันนี้เดี๋ยวผมจะเติมร้อยลิตรก่อนนะฮะ เพื่อเอาไปทดลองกับลูกค้า ไม่ใช่ คือเราทดลองมาแล้วแหละ แต่ก็เอาให้ลูกค้าเนี่ยมาได้ได้ได้ขับกัน แล้วเดี๋ยวลูกค้าจะฝากไว้ที่นี่นะ นี่ยี่สิบเก้าพอเป็นยี่สิบเก้าแล้วแบบโอ้โหอลังการ นี่นี่นี่ยี่สิบเก้าแล้วอลังการ ตอนนี้น้องแวร์ก็กำลังเติมน้ำมันอยู่ นี่กำลังเติมอยู่นะครับ ช่องเติมน้ำมันเรา นี่เออเดี๋ยวพาไปดูบนช่วงว่างช่วงว่างช่วงรอแวร์เติมน้ำมันเนี่ย
ได้ใช่ไหม เออแต่เครื่องไม่พอเพราะเธอเอาเครื่องนู้นไป
นี่
เครื่องไปแล้ว
อันนี้มีเขียงนะครับ แล้วก็ลานอเนกประสงค์ลานอเนกประสงค์ปุ๊บกันนี้ที่นั่งข้างใน เก๋ว่ะ เก๋เก๋เก๋นี่เราลดระดับลงมานะครับ เพื่อให้ได้ลงต่ำกันไปหน่อย นี่กุญจงกุญแจ ห้องน้องห้องน้ำนี่ห้องนอน <laughs> อยู่ในเรือเคบินมันไม่ได้ร้อนนะทุกคนมันไม่ได้ร้อนเลยเออแล้วก็พื้นที่กว้างขวาง ผมจะต้องลากไปลงที่ตามห้องไล่ที่เดิมนะฮะแหมแวไม่ใส่เสื้อซีแมนมาแต่มึงอะใส่เสื้อบ้าอะไรมาเนี่ยนี่อันตรายหน่อยนะ เดี๋ยวไกลๆหน่อยกลัว โอเค เราลากเรือมาใกล้ถึงจุดลงเรือแล้วนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะฮะ แดดสดใสมีคลื่นลมนิดหน่อย มันเป็นจุดประสงค์ของโชคชะตาที่จะทำให้เราได้ทดสอบเรือกันวันนี้ <laughs> โอเคถ่ายแล้ว นี่นะครับ เราก็ต้องมาบีบ น้ำมันเข้ากองก่อนนะฮะเพื่อ จะได้ให้สตาร์ทง่ายๆเทคนิคผมเลย ผมว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ทุกคนก็ทำแบบนี้นะ คือ นี่นะฮะ คือเวลาเราบีบน้ำมันมันจะได้ง่ายๆนี่ น้ำมัน นะ อ่า ถ่ายลงมาถ่ายใกล้นี่ เออ เหมือนกัน ฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกัน นะฮะ วันนี้มากับน้องแวร์สองคน พูดไทยก็ยังไม่ค่อยเก่ง พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย เอ๊ะ เอ๊ะดู นี่เราก็จะล่อน้ำมันอย่างนี้ อ่ะ หายไปหนึ่งแวบนะฮะผมกับเจ้าแวก็เอาเรือลงน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รอลูกค้ามาเนี่ยเราจอดคาไว้นี่เลยนาวาร่าของเรานะฮะลูกค้ากำลังจะมาถึงแล้วอีก สองสาม นาทีเอาลงไม่ยากนะครับยิ่งเรือค่อนข้างใหญ่เนี่ยมันก็จะง่ายเพราะว่าท้ายมันจะยาวไปจนถึงน้ำ อากาศวันนี้ค่อนข้างเป็นใจนะฮะ มีแดดแต่มีลมฉุยๆเพราะอีกไม่กี่วันเดี๋ยวจะมีคลื่นแล้ว นะฮะ นี่ กับยี่สิบเก้าฟุต ดูสิ เออสวยยิบหายเดี๋ยวไปเทสไปลองกับลูกค้ากันดีกว่า นี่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 สีเทาลัมโบนะทุกคน นี่ลูกค้ามาแล้วนะครับคุณกัตแล้วก็สมาชิก พี่ๆทีมงานที่เขาขับเรืออยู่ประจำอยู่ที่อเมริกานะครับที่ฟลอริดา นี่เขามาลองเรือของเขานะฮะ เขาบอกสะใจแล้วโว้ยวันนี้ <laughs> โอเค Can I do a walk video ขึ้นมาบนเรือแล้วนะครับ กับ Mister Owner Mister Owner Mister Yari แล้วก็น้องกัตแล้วก็ Mister Mister Tommy เราออกมา test เรียบร้อยกลางทะเลนี่จอดจอดเพื่อเช็คความโคลงเคลงนะทุกคนนี่จอดเพื่อเช็คความโคลงเคลง นี่เรียบร้อยเดี๋ยวเอาเรือขึ้นแล้วก็ไป test กัน ในคราวหน้า
Two hours later.
ฮัลโหล ข้างหลังก็น้องต้อมนะฮะ เอามาจับปลาคาร์ฟพอดีวันนี้ยูทูบเบอร์ TikTok ชื่อดังนะครับ เจมิง
สวัสดี <laughs> เราชื่อ มิ้งนะ
เจมิงแล้วก็และสามีที่สนิทกับผมมากนะฮะทำอู่ซ่อมรถชื่อทวีวัฒน์นะฮะ ปลาเสียชีวิตไปสี่ตัวผมก็เลยแบ่งปลาคาร์ฟไปให้แกสี่ตัว ตอนนี้แกมีห้าบวกอีกสี่เป็นเก้าก็เลขมงคลอยู่นะครับ เดี๋ยวไปตักปลาคาร์ฟที่ร้านมานีชูใจนะครับ เราสต็อกไว้เยอะเลย เอาไว้แจกเพื่อนๆกันนี่แหละ นี่นะครับ เป็นบ่อซุ่มของผมนะฮะ ผมซุ่มแก๊งพวกนี้มานะฮะ นี่ พวกนี้นี่หลักหมื่นทั้งนั้น แต่เดี๋ยวแบ่งให้พี่วุฒิแกไป นะครับ ก็จะมีตัว ตัวไหนดีว่า เดี๋ยวเลือกก่อน เดี๋ยวเลือกก่อน เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูเลือกก่อน ตัดสินใจก่อนนะ
A few moments later.
ฮะตัดสินใจได้แล้ว เดี๋ยวเราให้ตันโจซันเก้ นะครับ ตันโจซันเก้ชื่อว่าเพร์ล นะฮะ ตัวนี้ชื่อว่าเพร์ลแล้วก็ให้ เอ่อ ให้โชว่า จากฟาร์มดานิชิไปนะครับ โชว่าตัวนี้ชื่อว่าคัลเลอร์นี่นี่นี่ตัวนี้ อ่ะ ตอนนี้เรามาที่บ่อที่ร้านมานีแล้วนะครับ ก็เล็งสองตัว นะฮะ แต่ผมเล็งไว้แล้ว แอบมาเล็งไว้แล้วว่าเป็นตัวไหน นะฮะ เดี๋ยวตักขึ้นมาให้ดู อ่ะ ได้มาแล้วนะครับ ชิโร่ตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นกินลิน อะไรสักอย่างนี่แหละ อืม สองตัวนี้ก็สามหมื่นแล้ว ที่เราขายกันอยู่นะฮะ โอเค เอาปลาสี่ตัวนะครับ ขึ้นมาแล้ว นี่ข้างหน้าซ้ายมือเขียวๆนี่ ป้ายดันหลบนี่ทวีวัฒน์ยนต์ นะฮะ บจกทวีวัฒน์ไทยวิวหรือของทวีวัฒน์ยนต์ของพี่วุฒินั่นเอง นางขายรถมือสองเลยนะนี่เดี๋ยวเข้าทะลุไป ข้างในเลย นี่เอาปลาไปไว้ในบ้านนางเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวปลาตายต้องรีบ มาแล้วมาแล้วโอ้ย ใจเย็นๆนะจ๊ะสาวๆ เอามาดูซิยังอยู่ดีไหมโอ้ยยังไม่หงายยังไม่หงายสี่ตัวมาต้อม หนักเว้ยเดี๋ยววางก่อน ปล่อยหมาอยู่เปล่าอ่ะโอเค ไม่ตกหรอก นี่ตัวนี้ กินลิน ไป อันนี้
ไอ้น้ำเราต้องถ่าย
ชิโร่
นานไหมผมถึงจะเปลี่ยนน้ำให้มัน
ชิโร่ชิโร่ไป
นานไงนะ
อันนี้น้องเพิร์ลน้องเพิร์ล ไป
เลี้ยงเวลานานเนี่ยมันรู้เรื่องไหมวะเวลาเราจะให้อาหารเนี่ย
อันนี้กลับบ้านเรา นะ จบภารกิจแล้ว
จะมารอเราอะได้เวลานะ
นี่ลงไปแล้วบ่อพี่วุฒินี่พี่วุฒิพี่วุฒิ เขียวเชีย <laughs> นี่บ้านเทพเจ้าดาวเหนือมีสระว่ายน้ำด้วย <laughs> อ่ะเอาปลามาบ้านพี่วุฒิแล้วเอาปลาไปแล้วตัวแพงสุดหมื่นเก้าที่ให้ไปไม่ยอมนางไม่ยอมเลือกนางเลือกตัวหมื่นสองหมื่นหนึ่ง <laughs> ไม่เป็นไรครับแบ่งพี่ๆน้องๆไว้ สร้างมันนี่ซับกับปลาคาร์ฟนะฮะให้กันไปเลยโอเควันนี้คบเด็กสร้างเรือนะครับบ๊ายบาย